พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วสินะ ฮ่ายยังไม่อยากไปเลย วันนี้ก็เหมือนฝนจะตก สวัสดี เราชื่อแอลบี้นะ อืม พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วอ่ะ เราอ่ะไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนเลย เพราะอะไรน่ะหรอ ก็เราขี้เกียจไง เราชอบเล่นเกมอยู่บ้านมากกว่า แล้วเราอ่ะก็มีเพื่อนที่เล่นเกมอยู่คนหนึ่งชื่อดีโน่ก็ไม่ได้สนิทนะ แต่ก็เป็นเพื่อนที่เล่นเกมอ่ะ แก๊งสนิทก็มีอยู่ แต่ว่าเพื่อนๆของฉันอ่ะเขาไม่ค่อยชอบเล่นเกม ก็เลยหันมาเล่นเกมกับดีโน่นั่นแหละ ว่าแล้วก็โทรหาดีโน่ดีกว่า จะได้เล่นเกมด้วย
ฮัลโหลบี้ว่าไง
เปล่าก็ไม่มีอะไรนะ เราว่าจะโทรมาชวนนายเล่นเกมอะว่างหรือเปล่า
ได้ได้งั้นเดี๋ยวถ้าเราออนเดี๋ยวเราเชิญบี้ไปแล้วกันนะ
โอเค หุยวันนี้ไอเทมเข้าใหม่เพียบเลยเนี่ย อ่ะ โนเชิญมาพอดีเลย
บี้ดูกลางไว้นะเราว่าจะไปซีเดี๋ยวแฝงให้อย่าเพิ่งตายล่ะ
โน่นายกลับมากลางเลย เนี่ยมันบุกเข้ามาแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเรามาแล้วใจเย็นโหสามตัวแน่ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ก็เราบอกแล้วว่ามันเยอะ นายก็ไม่เชื่อเราเองอ่ะ และจบเนี่ย เราขอไปกินข้าวก่อนนะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันว่าจะเล่นต่อไหม
โอเคครับเราก็ว่าจะไปหาอะไรกินเหมือนกันงั้นไว้เจอกันนะ
อืม ก่อนจะไปกินข้าวโทรหาพี่ทิมหน่อยละกัน ไม่ค่อยได้คุยเลย
ฮัลโหลน้องบี้ว่าไงครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ทีม ตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอคะ
วันนี้พี่ออกมาทำธุระข้างนอกครับคิดว่าน่าจะกลับดึกเลยแล้วน้องบี้ทำอะไรอยู่หรอตอนนี้
บี้กำลังจะลงไปกินข้าวค่ะ งั้นบี้ไม่กวนพี่ทีมแล้วดีกว่า พี่ทีมก็ทำธุระไปเถอะค่ะ แล้วถ้ากลับบ้านหรือยังไงก็ทางมาบอกบี้แล้วกันนะคะ
โอเคครับ
แล้ววันนี้พี่สาวเราทำอะไรให้กินนะ ต้องไปดูซะหน่อยละ อ๋อ สลัดอีกแล้วเหรอ อืม รสชาติก็ อืม อร่อยเหมือนเดิม พี่สาวเราเนี่ยชอบกินซะจริงๆเลยสลัดเนี่ย ว่าแต่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ทีมแปลกๆจัง โทรไปก็ไม่ค่อยสลับ หรือว่า ไม่คิดดีกว่า รีบกินข้าวล้างจานแล้วก็ไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว อ้าวพี่ตื่นแล้วเหรอ พี่ปิ้งขนมปังไว้ให้นะ แล้วนี่เป็นไรหรือเปล่า ทำไมหน้าดูเครียดๆจัง มีอะไรก็บอกพี่ได้นะ ก็ไม่เชิงค่ะ พอดีว่าช่วงเนี้ยบีเครียดๆเรื่องพี่ทิมอะค่ะ คือพี่ทิมเขาไม่ค่อยรับสายบีแล้วก็เวลาโทรไปก็บอกว่าติดธุระตลอดเลย ช่วงนี้พี่เจดได้เจอพี่ทิมที่มหาลัยบ้างหรือเปล่าคะ อืม พี่ไม่เห็นเลยนะ อืม น่าจะสามสี่วันแล้วแหละที่ไม่ได้เจอทิมอะ เราทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยค่ะ งั้น อืม ไว้บี้จะลองโทรนัดพี่ทิมดูละกัน บี้ไปโรงเรียนก่อนนะคะพี่เจษไว้เจอกันตอนเย็นค่ะ โอเค งั้นเจอกันจ้ะ เดินทางดีๆนะบี้ ไม่ต้องคิดมาก
บี้แกโอเคปะเนี่ยหน้าแกดูเครียดๆนะ
ฉันก็โอเค แล้วพวกแกสบายดีหรือเปล่า
ฉันก็สบายกายแต่ไม่ค่อยสบายใจอ่ะ ฉันน่ะเพิ่งจับได้เองว่าแฟนฉันน่ะแม่งมีคนอื่น
อ้าว แล้วแกทำยังไงอ่ะ ทำไมแกจับได้อ่ะ รู้ได้ยังไง คิดไปเองหรือเปล่า ฮะ อ๋อยายบี้ แกจะโลกสวยไปไหนเนี่ย ฉันเห็นมากับตา ก็ตอนนั้นฉันจะไปหามันที่เซนเฮาส์ ฉันเห็นมันควงผู้หญิงเข้าไป จะไม่ให้ฉันคิดมากได้ยังไง แล้วอีกอย่างแฟนแกก็อยู่เซนเฮาส์เหมือนกันนะบี้ เราควรจะระวังไว้นะ เพราะใครๆก็ต่างบอกว่าคนที่อยู่ในเซนเฮาส์อะเจ้าชู้ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจริงไหม แต่สิ่งที่ฉันเห็นมันทำให้ฉันเสียใจอะแก ถ้ามันเป็นเรื่องจริงฉันว่า ฉัน ฉันจะเลิกกับ เขาแหละ อืม อ้าวแล้วอย่างนี้แกเคลียร์กับแฟนแกแล้วหรือยังอ่ะ ไม่ใช่ว่า แกคิดเองเออเองแล้วไม่ได้คุยกันนะ ฉันก็ว่าแกควรจะไปเคลียร์กับแฟนนะกอย่า จะให้ฉันไปเคลียร์อะไร ถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เขาก็ควรจะมาง้อฉันไหมอ่ะ นี่ปล่อยเมินฉันมาสามสี่วันละ ถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงก็ควรจะง้อนะ แต่ฉันว่าก็จริงอย่างที่ย่าพูดนะ ถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงก็ควรจะมาอธิบายอ่ะไม่ใช่ปล่อยเมินอย่างเงี้ย งั้นเอางี้ไหมพวกแก หลังเลิกเรียนเราไปที่เซนเฮาส์โดยที่ไม่ต้องบอกพวกนั้น จะได้รู้ไปเลยว่าเรื่องมันเป็นมายังไง กอย่าจะได้ไปเคลียร์กับพี่โก้ด้วย ไม่งั้นฉันว่ากอย่าไม่เป็นอันทำอะไรแน่ๆ และแกก็จะได้เจอพี่ทิมด้วยไง แบบนี้แกว่าโอเคไหม แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะแก จะได้รู้ไปเลยว่าตกลงมันเป็นมายังไง แล้วกอย่าแกว่าไง แบบนี้โอเคไหมล่ะ ตามนั้นก็ได้แก งั้นพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนเรามาเจอกันที่ตึกกลางนะ แล้วเราก็ไปเซนเฮาส์ด้วยกัน โอเคนะ โอเค
โอเคแก
ก็ตามนั้นแหละ บี้แกโอเคใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันโอเคแกไปกันเถอะ ยายกอย่าเร็วๆ ตามมา อ๋อยรู้แล้วรู้แล้วรอแป๊บนึงเดินอยู่เนี่ย พวกน้องมาหาใครกันเหรอจ๊ะ พวกหนูมาหาพี่ทิมกับพี่โก้ค่ะ ไม่ทราบว่าเขาอยู่ไหมคะ อ๋อ โก้อะอยู่บนห้อง ส่วนทิมอะ เดี๋ยวก็น่าจะลงมา เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไปซื้อของกับพี่ รอตรงนี้ได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ บี้รอพี่ทีมตรงนี้ได้แต่ว่า บี้ขอให้เพื่อนบี้เข้าไปข้างในได้ไหมคะพอดีว่ากอย่าอาจจะต้องคุยกับพี่โก้อะค่ะ ได้จ้ะงั้น ให้ทีมลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมพาน้องกอย่าไปเจอกับโก้นะ
อ้าวบี้ มาแล้วทำไมไม่บอกพี่พี่จะได้ไปรับเรา มาอย่างนี้พี่ก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
ขอโทษค่ะที่ไม่ได้บอกพอดีว่าบี้เห็นพี่ทิมไม่ค่อยว่าง ยุ่งยุ่งบี้ก็เลย มาโดยที่ไม่ได้บอกอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้น เรากับเพื่อนพากันเข้ามาในบ้านก่อนดีกว่า